อ่ะกอดก่อน
ใจใจดีมีแฮงเด้อ
อืมพี่น้องเลยเนาะ ลูกชายหัวแก้วหัวขวด กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยหรือว่าต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากกะ อ่าค่อยคำลงเร่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า บ่าวยาวอยู่ อ่า บ้านเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านอยู่ บ้านโคกนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาหาทางน้องสาธิตเพิ่นพี่น้อง มาตั้งแต่เว้นเนาะพอดีบ่ยาวก็มาแล้วก็บ่เห็น ก็เลยอ่าแบะไปดินน้ำบ่าวบุญสารวันเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลย มาเบิ่งขึ้นมีตู้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ เอามีแต่ว่าทางบ่ยาว มาแต่ก็ยังบ่เห็นมีไผมาอยู่เนาะเฮือนอีสานก็เลยพี่น้องเอ้ย ปิดประตูตะม่อมอยู่ ก็มาแต่เซโปนมื้อนี้ก็ บ่ได้ออกเวียกมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมาหาลูกชายเพราะว่าบ่ยาวได้นัดเพิ่นไว้อยู่พี่น้องเอ้ยว่าหลังจากที่ บ่ยาวมาแต่เหนือเนาะก็สิแวะมาหาเพิ่นว่าซั่น เป็นจังไดได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะก็ โทรหาทางป้าจ้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะ คือบ่ยาวเมื่อยเมื่อยโทรแหละพี่น้องเอ้ยโทรนี่ก็บ่บ่ติดพี่น้องเอ้ยเนาะ ติด แต่บ่รับเนาะพี่น้องบ่ผิด ลองโทรหาอ่าป้าจ้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อนอีสานได้บ่เนาะ เพราะว่าตอนที่บ่ยาวสิได้ขึ้นเหนือเนาะพี่น้อง ทางอาแม่เพิ่นว่าให้บ่ยาวเข้ามาหาน้องเพิ่น เรื่องอัน ลงหำโรงเรียนนี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เขามาบอกสอนอบรมนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยเข้ามาเบิ่งคือเอาง่ายๆก็บ่ยาวก็บ่ฮู้ว่าสิ บอกกับน้องเพิ่น อ่าได้ส่ำใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอันบ่น้องสาธิตนี่ อ่าอาจสิย้านพ่อ กลัวพ่อพี่น้องเนาะ อันเรื่องย้านน่ะเพิ่นเพิ่นก็พอย้านอยู่พี่น้องแต่ว่าเรื่องให้ มาฮ้ายมาตบมาตีนี่บ่ยาวก็อยากยอมพี่น้องเอ้ย ตัวนี้พี่น้องเนาะก็บ่กล้าปานใด โอ้ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ยมืดๆมาบัดนี้เนาะ มาก็บ่เห็นลูกก็ผิดหวังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าลมมาแล้วพี่น้องพายุเข้าคักมื้อนี้เนาะ เดี๋ยว <coughs> รอป้าจ่อยก่อนเนาะ ฝนตกทางเมือบ่ยาวโอ้ยพี่น้องเอ้ยพายุเข้าตอนนี้เนาะ จ่อยก็ยังบ่รับพี่น้องเอ้ย ฮัลโหลป้า
ฮัลโหล โดย
ผู้ชายเด้
ค่อยว่า
โดย
อยู่หน้ากำลังชิมือ
ฝนตกบ่
เออกำลังชิมือ
อืม
ยังบ่ทันจะตกแต่ลมมา
ใช่
จังได้
ค่อย มามาบ้านทิศอยู่เฮือนนี่บ่
อยู่ไอ้ค่อยดีบ่
น้องทิศน่ะอยู่เฮือนนี่บ่
จังได้เอ่ยค่อยก็ยังอยู่หน้าน่ะ กำลังชิมือ
อ๋อพอมาหาอยู่เฮือนในก็คือบ่เห็น
มือเมื่อคืนนี่น่ะเพิ่นมาเฮือนอยู่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่มาเฮือนอยู่บ่
เออข่อยเห็นตอนนั้นนะชะเพิ่นสิบ่ไปอีกได้
อ๋อ
เห็นเพิ่นมาเอาเจนะแม่เพิ่นใครเข้าเฮือน
โทรหาก็บ่รับ
บ่ กำลังนะหากฮอดนนอยู่ครู
โอ้ฝนสิตกกันเนาะ
กำลัง แม่เขาเกี่ยวข้าวช่วงนี้มานะ ลูกข่อยอยู่เฮือน
อ้าเกี่ยวข้าวตากฝนบ่นะ
ไม่งั้น
อ่า
เกี่ยวข้าวอะไร
วัฒนาก็ออกไปบ่
สองสามมื้อเหรอ
วัฒนาก็ไป
น้ำ น้ำดวดอยู่นี่ไร
<laughs> เอ้าเนาะ
โอเคจ้ะ
โอเคโอเคซะเนาะโดยโดยโดย
เมื่อละ
อ่ะพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าช่วงนี้เกี่ยวข้าวฮะ เอ้าพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นอัดขอความเสียงมาแล้วพี่น้องเพิ่นสิว่าแนวใดเนาะทางน้องสาธิตพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาโรงเรียนที่นู่นมื้อวันที่สอง มาโรงเรียนที่นู่นมื้อวันที่สอง
ไปโรงเรียนอยู่ซิโนมื้อวันที่สอง
เฮาโทรยังมันเฮาเฮาเป็นนิดเมียนตลอดพามดัก
พิมพ์เน็ตไปตลอด อ่าอยู่ไสตอนนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ยาวสิโทรไปก่อน บ่ติดอีกพี่น้องเอ้ย อ่าติดติดสาย จักสิแม่นคุยกับไผเนาะนี่ โอ้ย อยู่ไสเด้ลูกเอ้ยเนาะฝนตกฝนดินพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ อยากให้เพิ่นเข้าโรงเรียนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โทรมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮัลโหลลูก
ฮัลโหล
โดย
ใช่
เจ้าอยู่ไสซะ
อยู่ทาง
ฮะ
โอ้โอ้ ทางกูไปยังไงล่ะ
ไปยังอะน่ะ ไปยัง
ไป เขาหาอย่างนี้เถอะ เราอ่านหรอ
เอ้า สั่งไปมาหาพ่อในพ่ออยู่นี่ อยู่เฮือนมีตู้นี่
ฮะ
พออยู่เฮือนมีตู้นี่
ได้เหรอ
อ่า
จะมาบอก
แม่น
จะมายังไง
หาก็มาหาตูนะ
ฮะ
ก็มาหาตูหั่นล่ะ
เออ ตับเลยเกลียดเสียง
มาไว้เด้อ ฝนสิตกทางหัวแล้วนี่
เสียงทางจิตใจแหละเสียง
มาเลยมาเลย สิใช้สิใช้มาเลย บางเดี๋ยวนะ หาสิรับสาย แต่เพิ่นโทรมาเองพี่น้องเนาะกินนี่ โทรมาด้วยตนเองเลยก็ โทรหาแต่เว้นผู้พี่น้องเอ้ย บ่รับอ่านแต่บ่ตอบนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ย่างมาเลยพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นแนวใดเนาะ อ่า เมื่อยนำลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> เพราะว่าทั้งลูกชายก็กำลังติดติดติดกินพี่น้องเอ้ยเนาะเว้ากันตรงๆนี่แหละเนาะ จักสิบังคับเพิ่นได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ย มานี่ดู
ยัง
มามามานี่
จ่ายแบตก่อน
มาหาพ่อก่อนเด้อฉากเวทนะ มาสบายดีก่อนนี่
อย่าดึงไป
อ่ามานี่มานั่งนำพ่อนี่
ยัง ยังอ่ะ
นั่งนำพ่อนี่พ่อสิถามนี่
มัวตะ
ฮะ
มัวตะ
ถ่าหมู่ถ่าเป็นหยังพ่อถ่าเบิดมื้อคือบ่คือบ่เห็นเป็นหยัง พ่อถ่าเจ้าเบิดมื้อเจ้าบ่ ใช่คือว่า มาแต่ไส
หืม
มาแต่ไส
มาสินอยู่บัด
ไปเฮ็ดหยังลูก
ฮะ
เจ้ามื้อนี้เจ้าไปไสมามื้อนี้
ไปไหน
มื้อนี้เจ้าไปไสมา
ไปดิน
ไปเล่นไส
ฮะ
เล่นไส
กินบัด
ไปเล่นน้ำบ่ อย่าให้พ่อรู้เด้อ อย่าให้พ่อรู้เด้อเพราะว่า เจ้าคือสิรู้อยู่ว่า พ่อกับแม่ คันพ่อได้ให้เนี่ยให้หนักกว่าพ่อกับแม่เจ้าอีกคันพ่อให้ มื้อนี้คือบ่เข้าโรงเรียนมื้อนี้เป็นหยัง
ผ้าลังอีเมฆก็บ่ได้ไป
อืมเพราะว่ามื้อเช้านี้เนี่ยฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราบ่ได้ไปส่งเฮา ก็วันที่สองพุทธ
วันนี้เนี่ยไปเข้าวันที่สอง
มันเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ เห็นแล้ว โอ้ทั้งป้าจ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ย
ญาติคนยังแน่ไม่ใช่ดู
เอาเจ้าย่างไปว่าจะป้า
สบายดี
เจ้าย่างไปว่าจะ
ย่างไปซื้อ
ย่างไปเสมอ
ถ้าเจอเมืองในทาง
ทางมันไปบ่ได้เนาะ
แม่น
สบายดีลูกละ
ทูจ้าไงลูกทูจ้า มาญาติคนนี้เขาเล่น
เอ้ ยพี่น้องเอ้ยไปมาถ่าลูกชายทนแต่เว้นพู
ว่า
โทรหาก็บ่ติด
ไปเกี่ยวข้าวลายมือแล้วข่อยบ่ได้ค่อยมา
ติดกับบ่ฮับอ่านซื่อ
มื้อวานนี่นั่นเห็นเพิ่นเขาเอากุญแจน้ำแม่เพิ่นน้ำเพื่อนข่อยนะ
เข้าโรงเรียนอยู่บ่
มื้อเช้านี่บ่ฮู้ข่อยก็ไปหน้าคือกัน
เพราะเมื่อเช้านี่ฝนตก
ตก
ไม่ได้ไปซ้ำ
เพราะว่าเมื่อเช้านี่ฝนตกไง
เออเจ้าจะมาหามามื้อเช้าบ่
ขอยมาแต่เว้นพุ่นเด้มาแต่ช่วงเที่ยง
ไม่ได้แม่นพ่อโตแล้ว
อืม
เกี่ยวสิแล้วหรอบ่ปะ
โอ้ยังบ่ท้อง
ตายเนาะ
หากะเกี่ยวสามมื้อสี่มื้อ
เกี่ยวอัน
ลูกเด็กลุงเลย
มันสุกบ่แล้ว
ข้าว เกี่ยวข้าวอันว่าแล่นใส่น้ำผลเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
อันเฮ็ดแต่หัวปีเด้ ยังนะกะกะหน้าดำอยู่แต่ว่าเฮาวัดบ้านกล้าแต่หัวปีนะ
อ๋อ เพราะว่าสามเดือนมันออกแล้วเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยสามเดือนก็แก่เลยตะ
เกี่ยว
ใช้ปลาปลาไปใช้
อืม จักไปทางไหนบ่มีสัญญงสัญญาณติดต่อก็บ่ได้
ข้อยก็โทรอยู่บ่ได้
ติดต่อก็บ่ได้แต่ขอความเสียงเล็กน้อย
อ่า ว่าสิโทรโทรดิเมื่อวานนี่บ่ได้บ่มีสัญญาณเลยเมื่อวานนี่
อืมกับข่อยก็บ่ได้แบบมีเวลาแน่นะ
อ่าสัญญาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย
เออเกี่ยวข้าวก็แล่น แล่นน้ำผ้าน้ำฝนที่แหละ
เออ เอา โชคดีซะเนี่ยฝนตก
มา เออ
ห้ำหัว
เมื่อก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
สบายดีสิเมื่ออยู่บ่สิเมื่ออยู่บ่
<laughs> ยันนี่แหละอยู่นี่แหละ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยทางป้าจอยเรามาแต่ อ่า อิหยังก็มาแต่เกี่ยวข้าวเนาะเพิ่นเพิ่นลำหน้าแต่หัวปีพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้อง เอ่อเกี่ยวลำแต่หัวปีก็เกี่ยวแต่หัวปีแต่ว่ามันก็น้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องน้ำเรื่องในนี่แหละเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยมาพ่อน้องสาธิตเพิ่นก็ มาพ่อตอนช่วงค่ำๆเนาะ ทำไมมานี่ลูกมานี่มาพ่อเบ้ากันมา โอ้ หนุ่ยหมองนั่งพี่น้องเอ้ยนั่งกับพื้นเลย บ่ได้ไปโรงเรียนจักมื้อแล้ว
บุ
บ่ดีๆบ่นะพ่อนะบ่ดีๆ
หามือวะ หามือวะสี่
เป็นหยังผมพ่อว่าว่าสิตัดคือบ่ตัด
หา วิการไป
ไปบ่พ่อสิพาไปมื้อไปโรงเรียนพ่อสิพาไปตัดไปบ่
เมื่อใด
เอ้าจะเข้าโรงเรียนมื้อใดซะ
เมื่อวันที่สองปุ๊
กะมื้อที่สองก็ได้พ่อสิพาไปตัด ตัดสิส่งพ่อนี่บ่
อืม
อ้าว
ไปตัดอยู่ยันนะมัน
เอาลงให้ดีมือน่ะเอาลงให้ดี
บ่รอ บ่รอ
อ้าว เนาะ
เจ้ากิน
ผมยาวแฮงเห็นบ่นี่ผมยาวกินข้าวกับหยัง ข้าวกับหยัง
กินแต่ตอนนั้นผูไข่พะโด เป็นแม่ กระผัด
อืม
ผัดหมี่
โรงเรียนเพิ่นปิดเทอมเพิ่นปิดให้หยังลูก
บูและอีแมวหากระบอกกัน
อืมเจ้าอย่าดื้อนำแม่เด้อลูกเด้อ แม่บอกหยังก็ฟังเด้อ เป็นเป็นหยังไม่ได้พ่อโทรมาหาคือบ่รับ
เขาปิดนิดเขาปิดผ้าหลังเขาเขาปิดนิดตลอด
ป้าหาทีหลังเจ้าอย่ามาตั๋วพ่อ
อ้าว
หลังกินนี่
หลังจากนี้เขาก็ปิดตลอดเขาบ่ได้ไปเขาเขาบ่ได้ดิดโทรศัพท์ไปเช้า
หือ
เขาบ่ได้ดิดเขาเขาออนก็
เอาถือว่าให้ พอให้อภัยได้เทื่อนี้เนาะพอเว้าอยู่ ยามพ่อยามลูกขอพ่อน่ะพ่อให้บ่
ให้
อ่า อย่าอย่าอย่าเฮ็ดให้พ่ออยากให้เด้อถ้าพ่ออยากให้พ่อนำฮอดเจ้ารู้แล้วบ่เวลาพ่อนำมันเป็นจั่งใด บ่คือแม่เจ้านำเด้ถ้าพ่อได้นำนะ เจ็บโตแล้วเด้ พ่อบ่อยากตีลูกตีเต้าหรอก ถ้าลูกฟังความ
ฟังช่างเกิบนี่ก็ไอ้แม่
เกือบหยัง
โอ้มันเป็นเกิบที่
เกือบโรงเรียนบ่
เกิบเกิบคือเจ้าหั่นแหละ
มันเกือบอันอันยางอะบ่
เออมันเป็นมันเป็นชายหั่นแหละ
อันขาวๆอันบ่ อ๋อเกือบ
แต่อันบ่ได้เป็นสีอ่ะของเรามันคักกว่าไปจ้ะ
เกือบผ้าใบเอ่อบัดนี้เจ้าสิไปไสบัดนี้
หือ
บัดนี้เจ้าสิไปไส
อยู่ไปใช่ เอาไปย่างดินนั่นแหละหมู่หลาย
จะ อืมไปเฮ็ด อย่าไปดิ้นอะโลโลเลลูกเด้ออย่าเฮ็ดทุทีปเด้อ เด้อ แนวใดมันมันจะไปเฮ็ดเด้อลูกเด้อ เนาะ ฟังความพ่อความแม่แหน่เจ้าเข้าโรงร่ำโรงเรียนก็ เป็นไผเป็นก็ลูกอันนั้นเป็นอนาคตอนาคตของลูก ได้ยินบ่พ่อ เออ จักมื้อแล้วเจ้าบ่ได้เข้า
หาบ่รู้ เขาก็เอาลืมเลย
อีกมื้อที่เหลือเป็นหยังคือบ่ลง คือฮอดห้ามื้อแล้วเมื่อวานนี้เสาร์อาทิตย์พ่อบ่นับ วันศุกร์ลงอยู่บ่
บ่ลง
อ่า ค่าหยังขอถามก่อนค่าหยัง
เป็นหยังเขาอยากลงบ้านพี่ เหรอ
คำลงอยู่บ้านถ้ามัน ถ้าลูกเป็นหนังสือทำหนังสือพ่อบ่ได้ว่าเนาะ ทางแม่เจ้าก็ยินดีแต่ว่า เจ้าดิ้นอยู่บ้านติดหมู่ติดคู่หลาย เอาไปโรงร่ำโรงเรียนเพิ่นเอาไปโรงร่ำโรงเรียนอยู่ที่นู่นเพราะหยังพ่ออยากให้ลูกให้เต้าเป็น พ่อรักพ่อแพงเด้ลูกเอ้ยพ่อจั่งบอกแม่เจ้าก็รักเจ้าคือกันแพงเจ้า มีแต่อนาคตของเจ้า อย่าเถียงพ่อเถียงแม่เนาะ ผมยาวแหละมื้อพ่อสิพาไปตัด ผมนะ ใหญ่ก็สิบแต่ว่าเจ้าจักปีแล้วตอนนี้
สิบสอง
รู้อยู่ว่าเจ้าของจักปีเนาะ บ่แม่นเด็กน้อยเดะเอาลงมือโลดอยู่ ถ้าเจ้าเป็นคนดีเจ้า ตั้งใจร่ำเรียนทำหนังสือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็สิรักสิแพงเจ้าคือกันเด้อลูกเอ้ย นี่ เพราะว่าก็บ่ยาวคือบ่ได้ติผู้ใดพี่น้องบ่ได้ติทางทางแม่เพิ่นก็แม่เพิ่นเฮ็ดดีที่สุดแล้วเนาะเพราะว่าอยากเอาลูกเขาเข้าโรงเรียนอยู่ซิโนนี่ เราเรียนตุอ่าไปโรงเรียนเราจ้างตอนนั้นมันมันเป็นวัยพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ เพื่ออนาคตของลูกคือบ่ยาวบ่เคยติทางอ่าแม่เพิ่นเลยว่าจั่งซั้นจั่งซี้กับลูกเต้า เป็นเรื่องที่ดีเนาะ อ่าเพิ่นก็ส่งร่ำโรงเรียน ดีเนาะก็คือบ่ได้ติเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือมาบอกช่วยกันลมช่วยกันสอนเนาะ คือทางตัวบ่ยาวนี่บอกลูกได้พี่น้องเอ้ยแต่ลูก สิเฮ็ดทำตามหรือบ่นี่มันขึ้นอยู่กับเจ้า เจ้าเป็นผู้ใหญ่เด้อ เจ้าเป็นผู้ใหญ่เด้อลูกเอ้ยเจ้าบ่แม่นเด็กน้อยเด้อเนาะ
โดย
เออ เพลงพ่อเพลงแม่อยู่บ่ เพลงอยู่บ่พ่อ
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่
ทำเพลงพ่อเพลงแม่ก็ อย่าดื้อลูกเอ้ยเนาะ <laughs> อย่าดื้อ
ห้ามคิดห้ามคิดหาแม่บัวอยู่
บ่
เขาอยากให้เรามา
เออแม่บัวฮอดยามมื้อละมาเราก็มาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นน่ะคิดฮอดแม่บัว ตอนนี้เจ้าก็มีแม่ผู้นั้นอยู่เรือนอยู่ชานก็อยู่นำแม่ก่อนเนาะเพิ่นบ่ไปไสดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ไปไสลูกเอ้ยเพิ่นจั่งใดเพิ่นก็มาเรือนชานเพิ่นอยู่พี้ตกเดือนแลงเพิ่นก็มา
เจ้าไหนแล้วเจ้าไหนแล้วกับเงินกับพ่อเนี่ยเนาะ
พอหยัง
เงินเอาพอรถจักร เดี๋ยว
เออเพิ่นได้เพิ่นได้รถจักรคันหนึ่งเพิ่นก็สิมาพี่น้องเอ้ยก็คือ
อีกกี่เดือนบอกว่า
ทางอ่าเอื้อยบ่าวยาวเองนั่นแหละพี่น้องบ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกเพิ่นเลี้ยงน้องเพิ่นมาตั้งแต่ยังน้อยเนาะ อ่าเลี้ยงแต่ยังน้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางอัน เอื้อยบ่าวยาวพี่น้องเอ้ยแต่ยังน้อยเลี้ยงก็ คือเว้าหั้นแหละเพิ่นเลี้ยงแต่ยังน้อยแต่ อ่า ผู้ที่ส่งเงินส่งคำก็คือบ่าวยาวกับสาวทองเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ ส่งเสียตลอดก็คือบ่ได้เคยขาดเนาะตั้งแต่เลี้ยง ให้เพิ่นเลี้ยงน้องสาธิตก็ส่งเงินให้เพิ่นตลอดทุกเดือนเนาะ ก็จำได้ว่าพี่น้องเอ้ยส่งเงินเดือนแต่กี้เงินพันสองพันนี่คือว่า หลายพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นกินนมพุ่นเด้น้องสาธิตแต่แรกน่ะเพิ่นกินนมแม่เพิ่นเนาะ อ่า มื้อนี้สิเจ้าสินอนไสลูก
นั่นละ
นอนไส
นั่นนี่เขาบอก
คือบ่มานอนเรือน มานอนเรือน
เขาเขาบอกแม่เลย
เป็นหยังบ่มานอนเรือนนำแม่
เขาบอกเขาเลย
เออ มานอนนำแม่เป็นหยัง
เราบอกที่นอนใช้เขาก็บอกเราบอกเราก็ไม่รู้
ทั้งแม่ทั้งแม่เจ้าอั่นนอนผู้เดียวนะ เจ้าเป็นผู้ชายใหญ่แล้วต้องมาปกป้องแม่ติลูก เอ้าอีหลี อ้างัวหลายเนาะ <laughs> เออ งัวหลายงัวหลายเฮ็ดจั่งใด
โอ้ลูกชายบ่
ลูกชายอะ
เออบ่สิ
อ่าลูกชายหัวแก้วหูขวด <laughs> บ่แม่นหัวแก้วหัวแหวนดอก <laughs> เออ ต้องหมั่นเข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะพ่อก็ฮักแพงคือเก่าหั้นแหละแต่ว่ามาทุกมื้อก็มาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ยาวก็ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพราะบ่ยาวก็มีอ่าเวียกงานเจ้าของต้องไปคือกันเนาะบ่ไปเราก็บ่มีเงินคำอ่าซื้ออยู่ซื้อกินแฮ่งติกพี่น้องเอ้ยถ้า
มากับบ่มีไผเนาะเนาะเนาะพ่อ
อืมบ่มีไผพี่น้องเอ้ยอ่ะมีแต่ว่าอย่าลือเด้อลูกเด้อวันที่สองแล้วว่าลูกสิไปโรงเรียนน่ะเนาะ
เลย เลย
เดี๋ยวพ่อสิอัน
พอดีเขาเลยเกือบเลย
โอเคเดี๋ยวพ่อสิอันพาไปตัดผมเนาะตัดออกหน่อยหนึ่งลูกบ่ตัดสั้นดอกแต่ว่าให้
เขา เขาตัดคิ้ว
อ่าประมาณนั้นก็ได้เนาะตัดจะได้หล่อๆเฮ็ดดีๆลูกมันจะคือเด็กน้อยอ่าบ่บ่งามเฮ็ดผมไปซั่นน่ะพี่น้อง <sighs> เอาซะพี่น้องเอ้ย
แต่น้อย
กินข้าวจะกินแต่เบ็นผู้บ่กินข้าว
เบ้นไปแล้ว
เบ็นผู้
เขายังไม่อยากเนาะ
บ่อยากหยังอ่าพอดีพอซื้อลูกชิ้นมาให้อยู่เดี๋ยวสิอันให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาอย่าเล่นอย่าลื้อเนาะอ่าไปเล่นกับหมู่กับพวกก็จะไปลักขี้เล็มเพิ่นได้ลูกเอ้ยเพิ่นจับเข้าคุกเลยเนาะพ่อกับแม่บ่ได้มีเงินไถ่เอาได้ลูกเอ้ยอ่าพ่อแม่บ่ได้มีเงินมีคำไหนสิมาไถ่เอาลูกถ้าลูกไปไปลักไปเล็มพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอานั่งมา
อืมโอ้เพิ่นได้ไปทั้งมาเนาะ <laughs> เอาใส่อันนี้ลูกชิ้นพอซื้อมาฝาก
ใจเด้อ
เอ่อ มีหยังกันนะ
หน่อไม้ ทาน
เอาไหมทาน
พ่อนานาบอก มาน้ำหลัง
หมอตุ้ยยังไม่ได้มาป่ะจ๊ะ
ก็อยู่เรือนน้ำพอ
เอ้าไม่ได้ออกไปป่ะจ๊ะ
บ่
อืมเอาลูกชิ้นเดี๋ยวปานน้องกินเด้อเอาไปให้น้องตุ้ยนี่เนาะ
เอาตัวได้ค่ะอันนี้เนาะ
แล้วแต่เจ้าเนาะ
มาเลย อันนี้เขาเมียนกินกับ
เอา มีแต่ว่าพอกับค่ำแล้วพี่น้องบ่ยาวก็สิออกเดินทางเมื่อก่อนเนาะ
คนก็สิตกเลยเนาะ
ฝนสิตกแล้วอย่าลือเด้อ
โดย
เจ้าฮู้แล้วว่าเวลาพ่ออยากให้เป็นอะไรอ่า
อาจารย์อยู่แต่จะไว้ตีที่กิ้ว
อ่า แม่นพ่อบ่อยากตี
แต่หึง
พ่อบ่อยากตีเด้
อะไรดิ
ถ้าพ่อตีเนี่ย
นิดหน่อยนึง
เจ็บรู้นะพ่อ
มันจะเรียนเร็วผล
พ่อบ่อยากว่าอ่าพ่อก็ยังยังหนุ่มยังน้อยพ่อยังบ่ได้เฒ่าบ่ได้โอบ่ได้คือแม่เจ้าเด้แม่เจ้าเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงแล่นบ่ทันเจ้า
เราเรียนจ้าอะไรวะท่านดอก
เงินน่ะ
ไปพูด
บ่อ้ายอันบ่อ่าพ่อสิให้อันห้าสิบพันเพราะว่าทั้งแม่เพิ่นบอกว่ายาวอยู่ว่าเงินคำนี่บ่อยากให้ลูกให้เต้าหลายพี่น้องแต่ว่าเราอดบ่ได้เนาะอ่ามีแต่ว่าลูกอย่าไปซื้ออย่างอื่นนะลูกเอ้ย
เออเขามีแต่ชื่อน้ำไปชี่แล้ว
อ่าซื้อน้ำเป๊ปซี่กินนั่นแหละเนาะ
เลย
เอาไปให้น้องมันไปลูกชิ้นได้ไหมอ่ะพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อพอเด้อ
อ่าเอากอดก่อน
ใจใจดีไม่แห้งเด้อ
เอ อืมพี่น้องเลยเนาะ ทางลูกชายหัวแก้วหัวขวดพี่น้องเลยนะ <laughs> แก้วหัวแวนนั่นแหละเอ้า มาซะ ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ายาวก็สิขอจบคลิปปิดคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดกุศลสุขคนนะพี่น้องเด้อเนาะบ่ยาวก็ทำได้ ให้ดีที่สุดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ซ้ำชีบ่ดีต่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเฮ็ดสุดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็พยายามอยากให้เพิ่นมีอนาคตที่ดี ทางบ่ยาวก็บ่ได้ห้ามบ่ได้เรียนก็มีอนาคตที่บ่ดีคือคุมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอ้า ไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะมื้อนอนหามมื้อนอนซานนะลูกเด้อ อ่าเอาซะพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะไป
สบายดีป่าลุง
โอเคสรุปไปเอาลูกชิ้นให้น้องกินไป เอาขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเอ้ย เบิดกูสู่สู่คนเนาะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของหมอยาว คือเก่าคือเดิมเบ้าอย่างบ่ถึกบ่ต้องบ่จบบ่งามขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่าไปซะ ออกก่อนเพราะว่ามันค่ำมันมืดแต่พี่น้องเอ้ยสินั่งดื่มน้ำนองจักหน่อยก็สิออกเมื่อเนาะโดยสบายดี